ราคาทองคำนะครับปิดทรงตัวแต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราพานักลงทุนมารับชมรับฟังกันครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใดการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ ไนน์ เอฟ เอ็กซ์ ฝากเงิน ห้าร้อย เหรียญรับเครดิตโบนัส หนึ่งร้อย เหรียญเทรดครบ หก lot size ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่นักลงทุนได้รับโบนัสมานะครับเงินดังกล่าวนั้นจะถูกแปรเปลี่ยนกลายไปเป็นยอดเงินใน balance ทันที เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินเลยนะครับ และนี่ก็คือเสียงของครูเปาจากเพจห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปานะครับนักลงทุนครับเราพาทุกท่านไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกเช่นเดียวกันครับ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อย จุดในวันพุธที่ผ่านมาขานรับกับผลประกอบการที่ดีเกินคาดของบริษัท Nike และก็ FedEx นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐครับ หุ้น Nike นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬารายใหญ่ของสหรัฐพุ่งขึ้น สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัทเปิดเผยรายได้ในไตรมาสที่สองของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดสามสามสอง หมื่นล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้าเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนนะครับจากความต้องการรองเท้ากีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคอเมริกาเหนือ ซึ่งช่วยชดเชยยอดขายที่ลดลงในประเทศจีนครับ ในขณะที่หุ้น FedEx นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่จัดส่งพัสดุสินค้าระหว่างประเทศรายใหญ่ของสหรัฐพุ่งขึ้น สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัทเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่สอง ประจำปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ระดับ สามจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดแปดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับขณะเดียวกัน FedEx เองก็มีการประกาศแผนลดต้นทุนเพิ่มอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมไปถึงการปิดสำนักงานบางแห่งที่มีดีมานด์ลดลงครับ ตลาดยังได้ขานรับกับผลสำรวจของ Conference Board นะครับซึ่งระบุว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐดีดตัวขึ้นสู่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนครับ และก็ยังสูงกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ที่ระดับ หนึ่งร้ ร้อยจุดห้า จากระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ในเดือนพฤศจิกายน โดยดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นได้รับปัจจัยบวกจากการที่ผู้บริโภคคลายความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อครับทุกท่าน นี่เป็นข่าวที่ทำให้ตลาดนะครับปิดบวกกันไปคืนที่ผ่านมา ทีนี้เราก็มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบแม่ตอนแรกก็นึกว่าจะมีข่าวลบแล้วนะครับ ดันกลับมามีข่าวดีสนับสนุนอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับทุกท่าน สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ลดลงมากกว่าคาดการณ์รวมทั้งความคาดหวังที่ว่าจีนจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง หลังจากไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ สัญญาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบลดลง ห้าจุดเก้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล ทางด้านของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกานะครับก็มีการเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง สามจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนนะครับจะยังคงผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า และก็จะเปิดประเทศในไม่ช้า หลังจากมีรายงานว่าจะไม่พบผู้เสียชีวิตโควิดเพิ่ม ทางด้านของนายแดนเยอร์กิน รองประธานบริษัท เอส แอนด์ พี Global คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นจะพุ่งแตะระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เมื่อจีนกลับมาเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งก็จะทำให้อุปสงค์ในตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว โดย เอส แอนด์ พี Global นะครับคาดการณ์ว่าความต้องการการใช้น้ำมันในจีนนั้นจะพุ่งขึ้นแตะระดับ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้น เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันจากระดับของปี หกห้า นี้นะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวในด้านอื่นๆนะครับ เจ้าชายอับดุลราซิดบินซามาน รัฐมนตรีพลังงานของซาอุดิอาระเบียก็กล่าวว่า การที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกรวมถึงชาติพันธมิตรหรือว่าโอเปกพลัสนั้น มีมติปรับลดกำลังการผลิต เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วในการรักษาเสถียรภาพของตลาดและอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมน้ำมันนะครับ แม้ว่ามติดังกล่าวนั้นจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสหรัฐและก็ชาติตะวันตกก็ตามครับทุกท่าน นี่คือคีย์หลักสำคัญนะครับในจุดที่เราต้องจับตาดูครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาทองคำนะฮะปิดท้ายกันนิดนึงครับ โดยภาพรวมก็ปิดตัวทรงตัวนะฮะ แต่ถ้าเรามาดูที่ตัวกราฟแล้วจริงๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าราคาทองคำนั้นได้เริ่มมีการฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถามต่อว่าแล้วแบบนี้ทองจะไปยังไงต่อครับคุณ ก็ยังคงต้องให้น้ำหนักเหมือนเดิมนะครับว่าหน้าบายยังมีความได้เปรียบค่อนข้างชัดเจนเลย แต่ก็ต้องระวังโซนแนวต้านด้านบนนะครับนั่นถูกครับเพราะว่าจะเป็นโซนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยอย่างไฮเมื่อคืนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ไปตกแล้วก็ร่วงลงมานะครับเป็นพันจุดเลย นี่คือความผันผวนครับที่เราจะพบเจอได้ในช่วงก่อนปีใหม่ อย่างไรก็ตามครับนั่นคือใช้ความรัดกุมนะครับ สวัสดีครับ